มือสลับเท้ากรีดไม่ถึงเนื้อไม้ไอ้นี่ไม่ต้องทำเลยเดินจับสว่านเป็นจับขนเป็นทำได้เลย นะครับนะ เอาเอาใช้มือด้วนทำไม่ได้ครับมือด้วนทำไม่ได้ นะ มือด้วนทำไม่ได้มาเดี๋ยวตอนมามา
อ๋อเขียนเขียนให้พ่อสิครับ
มาขยายผลโดยเปรียบแบ่งตอนย่างเป็นช่องส่วนเปรียบ ส่วนหนึ่งสองร้อยสามสิบสี่ตอน สำหรับชายตัวนี้ นะครับ อีกไฟนูกรีดเดี๋ยวก็มาเปรียบเทียบผลผลิตกัน นะครับนะ ก็เลยเห็นเข้มหนึ่งเข้มสองเข้มสามที่ปีไก่ได้ติดไว้นะครับ การวิธีการก็คือ เลือกเลือกที่ว่าไม่เคยถ้าเป็นไปได้นะ เลือกเลือกที่ไม่เคยกรีดที่เพราะว่าเลือกตรงนี้มันยังไม่สมบูรณ์แต่ถ้าถามว่าเม็ดเร็วส่วนนี้ก็ทำได้นะส่วนหลังนี้ก็ทำได้ครูดปรับผิวให้มือ แล้วก็ติดโดยกระเป๋านี้นะครับ ติดโดยกระเป๋านี้ตี ตีเลยใช้เก้าท่านะครับแต่ว่าหลังจากว่าทำไปเร็วใช้เก้านะครับมีข้อเสียว่าเก้าที่เรามาติดนี้มัน มันจะแข็งติดตรงนี้เป็นปืนหน้าหน้า เวลาติดตั้งจะยากนะครับ เอาเป็นว่าครั้งแรกตีอายุ นะครับ ติดที่ตอนตีอายุมันมีบ้าอายุนะครับติดอายุแล้วก็เป็นสุญญากาศมันจะเด้งออกมาดูดดูดโดยสายริงแล้วมันมันขืนกลับแถวเดิมนะครับ อ่าถ้ามีน้ำย่างก็เอาน้ำย่างมาลายแต่ถ้าไม่มีน้ำย่างก็รอบต่อไปวันที่เราเจาะเว้นไป
ไม่อะ
สี่สิบแปดชั่วโมงนะครับครั้งแรกต้องเว้นไปสี่สิบแปดชั่วโมง
อืม
เอาน้ำย่างมาลาย ทุกครั้งที่เราเจาะน้ำย่างมาลายเทนเก้านะครับเราน้ำย่างเราสามารถล็อกล็อกออกได้จากอุปกรณ์นี้ไม่ต้องใช้ก้าวที่เราซื้อมานะครับ
ให้มาอยู่แล้วดูครับดูครับ
อ่า ไม่แน่นะ ไม่แน่นะเพราะมันยังคืนมาเจ้าคืนดันกลับไปไม่ก่อน เอาทอดบันบีวาวดันกลับไปไม่เดี๋ยวดุนไม่อ่าพอมันมันมันช่องว่างมันมาก
พ่อแกทำเองกัน <laughs> โอเค
อ่าโอเค
โอเคนะครับนะ
อ่านะนะ
อ่า
เนี่ยเนี่ยครับถ้ามีน้ำย่างวันบางเก้าชนิดหนึ่งก้อนที่เราไม่ได้ มีเก้าที่นะครับก่อนหน้านี้เราใช้รุนพอรุนโป้เราใช้น้ำย่างนี้มาทำย่างนักนกมาทำย่างปลาย่างรถได้นะครับ
อืม
ใช้ย่างนี้เป็นเก้าชนิดหนึ่งนะครับนะถ้าเราใช้เก้าเองนั้นหรือซิลิโคนนะ ซิลิโคนโตพ่นมันก็ลายใช้เก้าโตพ่นไม่ลายคัดดัดใจไม่ออกเก้าเก้าที่เขาใช้เก้าเองนะครับใช้น้ำย่างนี้ได้เลยวันนี้สมมติว่ามันไม่ออกอีกสี่สิบแปดชั่วโมงเวลาเราโจมันออกแน่นอนชาสักนิดเอามาป้ายไว้ เอาป้ายเทนวันเดียวนะ
ครับ
อันนี้ทิ้งไว้สี่สิบแปดชั่วโมง วันนี้วันศุกร์เจ้าวันจันทร์โดยเจ้าวันอาทิตย์เราเจ้าวันเสาร์วันอาทิตย์วันอาทิตย์เย็นเจ้าได้
อ๋อ อ๋อเนี่ยเอ่อการอัดแก๊สนี่ โต๊ะหรือคืออัดได้เลยไหมครับ
อ่าต่อถึงว่า ถ้าวิชาการ
ครับ
อัดได้เลยไอ้ถ้าวิชาการอัดไม่ได้ต้องปล่อยให้แห้งเม็ดทุกชนิด
อ๋อ อ๋อ
ถ้าก้าวก็เหมือนกัน
อ๋อ
ครับ
ถ้าก้าวก็ต้องให้ไปย่ามแรง
มันเองมัน
มันให้ทำตั้งแต่ย่างเล็กเลยอ่าตอนนี้ไปไปดูได้นะกับปลูกปี สี่เก้านะข้อทุนปีสี่เก้าเก้าหลาย
อ่า
ตอนไปเจาะปี ห้าหกตอนนี้ปีหกเจ็ด อ่าตอนย่อยสมบูรณ์แบบมีโกโก้อยู่ในนะสมบูรณ์แบบหมด
อ่า
ก็ยังออกปกตินะ
อืม ครับ
แล้วอายุมันกี่ปีอะหลังจากที่เราเจาะแล้ว
ตอนย่อยด้วย อายุ
มันจะอยู่ได้นานเท่าไหร
ไม่โกนเลยครับ
คือตาม
มาจากสมัยก่อนก็มันอายุนานนะ
ตอนนี้นะ ตอนนี้ แปลงเด็กคนเลยเก็บพ้น อะไรขาของไม้
อ่า
อ่ะ
ก็คือแปลงกับพี่สมคิดแปลงเทวาแกเคยคิดมาแล้ว สักหมดนะ
อ่า
อ่าเดี๋ยวก็เกตมาทำพร้อมกับแปลงเล็กของแกเนี่ยเพิ่งมาขอนมาปีแล้วก็แกทำหลังจากแกคิดมาแล้วเป็นย่างสามสิบเจ็ดปี ขอนย่างสามสิบเจ็ดปี
อืม
อ่าก็แกทำได้ปกติไม้หมอโอ
ไม่ได้ไม่ลายไม่ไร
ไม่หลายไม่ไรโรงงานชอบอย่างเร่งเลยเปลือกหน้านั่น
ครับ นะ
เปลือกหน้าคือไม่เคยเปลือกไม่ออกมาจากต้นมันจะหน้าแบบนี้เลยนะถึงทีนี้ไม้เบ้าเป็นไปไม่ได้
อืม ครับ
นะอดีต หนึ่งพอขากลยุทธ์อัดแก๊สพอเร่งว่าแก๊สหมายถึงเอาไปรุมถูกไหม หมายเองหมายเบ้า คนซื้อก็กดราคาก็พี่ร่มกิจก็กดนั่นแหละ เขาเข้าสู่ช่องเส้นเจ็ด แกค่าเองจ้างทำตันอาชีพ ขอนส่งโรงงานตันอาชีพ ได้ส่วนตั้งเป็นสี่แสนห้ากาจ่ายจ่ายกาจ้างเลยสี่แสนห้าแกได้เกินมา
อืม
แสนแปดทีหกหลายว่า นะ
อืม
โรงงานชอบอย่างเร่งตามได้โรงงานตีสัตวีตามได้แล้วก็ตอนนี้อยู่ในมือถือผมนะอาจารย์แม็กของหมอสุรัตน์
อืม
กำลังตีพิมพ์เรื่องไม้อยู่ไม้ไปงั้นก็ไปค้นมาที่บงแกให้หมดเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับหมู่เรา ว่าไม่มีพ้น
อ๋อพออัด
อ่าสลิงก็คือ
อ้าว
ก้าวตัวไอ้ตัวนี้ถอยลงมาแล้ว
พอไม่ออกแค่นี้แล้วยังอัด
ฮะ
มันยังอัดข้าวไหมครับพอเต็มแล้วนี่นี่เต็มแล้วใช่ไหม
ถ่ายไม่ทันเลย
เออ
อันนี้พอดีเลยได้
อ่าถ่ายไม่ทัน
พอดีเลย
อันนี้
มันมัน
อันนี้ถอยลง
ก็ว่าไปเลยน้องผียื่นเฉยๆ พอให้มาทำมาจะไฟลงเสริมมาจะไอมาจากไฟนู้นผมบอกว่าไม่รู้เรื่อง ผมบอกตาจะมาศึกษานะแล้วก็ไปนั่งฟังเดี๋ยวเขาเล่นไงก็ไปถึงวิธีการอัดกันไม่เน่
เออ
พอไม่เน่นี่อัดเต็มที่ไอ้ที่โตโตทำอย่างที่ลุดคลึง
ครับ
ซึ่งผมว่าไม่ใช่เลยเพราะว่าจ้างหน่อยต้นต้นต้องให้มีความคุ้นมือกับนี่ก่อน
มีดก้าวตาเลย
โอ
ก็ต้องเอาน้ำยาเอาถ้าย่างพูดตรงนี้เหมือนกับอัดยาเรียนนะ
อ๋อ
นะให้มันไหลไปเรื่อยแต่จริงๆมันระเอิดเข้าไปมันเป็นลม
ครับพอเราเฮ้ยคือแก๊สมัด
แค่จอได้สองครั้งจอได้หกวัน
อ๋อเถียงช่องกลาง
ครับ
อ่า
จอได้หกวัน
แล้วก็อัดไหม
นี่ อันไหม
เรือนเรือนหัวโอเค
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ไม่
ได้ถึงสองได้ถึงสองเดือน
ที่เดิม อ๋อ
สังเกตโดยได้ถึงสองเดือนแต่สังเกตโดยน้ำย่างแต่อย่างอเลยก็
อืม เอาอยู่
สมมติว่าเอาแบบนี้เดียวแรกก่อนเดียว อย่างนายเองเคยเจอใช่ไหม
ครับ
อ่านี่ก็เหมือนกันถ้าว่าอัดไปเร็วเจาะไปเร็วตอนเอินออกไหมตอนนี้ไม่ออกแสดงว่าตอนนี้ตรงนี้มีปัญหาก็ใหญ่ครับ
อ่า
ใหญ่ครับ แต่ก่อนใหญ่เจอเพลงนี้ไม่ออก ต้นใหญ่ที่เจาะก่อน ถ้าว่าอุปกรณ์เราไม่รวมไม่ได้นะ
ครับ
ใหญ่ที่เจาะมาข้างนี้ก่อนเพื่อตรงนี้มัน ไม่นำหัวบนไม่มาถึง
อ๋อ
ใหญ่นี้ใหญ่นี้ใหญ่นี้ถ้าไม่เอาแล้วเราก็ใหญ่นี้ใหญ่เปาะ
อ่า ไม่ต้องให้ใกล้แรงนะ
อ่าไม่ต้องใหญ่ไปให้เหลือเสียไม่แล้ว
อ่า
คนที่ว่าเกิดคิดอย่างไหนกันน่าจะรู้กันจออยู่ที่เดิมก็มาออกไหม
ครับ
ตอนกี้อยู่ที่เดิมก็คิดได้เดี๋ยวเรือกันนี่ก็เหมือนกัน
เก อ๋อ
นี่เหมือนกันกับ
กับติดรองไส้เกลืออีกอย่างหนึ่งกับถ้วยนี่มันร่องรูอยู่อ่ะ
ฮะ
ครับนี่มันร่องรูอยู่เนี่ยเหตุผลคือ
อ่าช่วยส่งรู้ไอ้นี่
ก็ไม่รู้ไงว่า
เอาไม่รู้ไม่รู้ที่
อ่าใช่
ทำไมถึง
แล้วที่แล้วคนอื่นส่ง
ดีครับ
ร่องรู
ให้กันลุย
อ่าโอเค
คนอื่นส่งให้กันลุย
เออ
ครับ
อ่า
คือปัญหามันคือถ้าจ่ายแก๊สเอทิลีนจอนี่ผมรับประกันมาด้วยไม่เม็ด
ว่าร้อนร้อนแมน
ใช่ไหมเม็ด
โอเคครับ
อ่า
ต้องต้องมีจออย่างหน่อยถึง
ไม่ตีตีป้อมตีแกท่ามาได้มันคือโอเคแหละแต่ป้อมไปดูในแปลงมันเนี่ยมันส่งไส้ไงยืนคุยกันว่าเนี่ยเจาะแล้วแต่มันโอ้ได้แค่ตามนี้เพราะฉะนั้นสู้กรีดไม่ได้กรีดมันได้โอ้
อ่า อ๋อ
ได้มากกว่า
เอ
อ๋
นี้นะ
อ
อ
เรือมันนะ
เราทึกว่าแปลงนี้กี่เดีย
วานั่น
อันนี้ยังเพิ่งเริ่มต้นอยู่
ไม่ตรงนู้นกี่เดีย
อ่า
กิ๊กกิ๊กครับกิ๊ก
ไม่ใช่นู่นไอ้
อ่า
กี่ได้มาว่า
นี่ไอ้นี่ส่วนที่ร้อนไหม
ได้
อันนี้อันนี้อ่า
อ่า
ไอ้นี่มันออกนี่เต็ม
นี่นี่แก๊สนี่แก๊สนี่
เอาอะจอเขาแค่ไหนถึงจะพอครับ
เออกันไม่ต้องมันยุดไปมันมันยุดกับมันเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บ ไอ้พอไอ้พอจอยเลยแป๊บนึง
ว่า อันนี้มันใช้ได้ประมาณกี่ต้นนี่แก๊สนี่
มัน
อัดได้ประมาณ
โซ่ ถ้าจำที่พอบอกไปส่งส่งรอยไหมครับ
ตาไม่ดันเลยนะ ฮะ
ส่งรอยต้นไหมนี่
อืม
ส่งเลย
ส่งรอยครับอ่าผมเอ
คือไม่ดันไม่กินแต่พอดัน
อส่งป้านมั่งนะ
นี่มาถ้าเกี่ยวผ้าถ้าเกี่ยวผ้ามันจะกิน
บางบางก็ผมต้องยอมรับนะว่านี่ผมเพิ่งเริ่มต้นนะครับเริ่มเพิ่งเริ่มต้นเดี๋ยวพ่อทำมา
ถ้าเกี่ยวผ้าเกี่ยวผ้ามันจะกิน
ไม่ดีกว่า
แต่
ระยะ
ไม่ว่า
ผมไม่ใช่
นึงนะ
ถ้ามา
นะจอมือผมอะเกี่ยวอะไรผม
ทำทำยังไงก็ว่ามันเขาแค่
นะไม่ได้รู้เลย
แต่วันนี้ก็คือมันมันจะไม่เข้าอ่ะ
ไหนไง
อ๋อครับพ่อคือผีก็ต้องใช่ว่าเราโจแขนได้ซึ่ง
อ่า
เม็ดนี้ตายเลยไหม
มันพอ
ฮะ
ครับ
มันไม่เข้า
ครับ
เกี่ยวทรายเกี่ยวถอยหลัง
เกี่ยวแต่
อ่า
มันไม่เข้า
ต่อยล่างต่อย
เกี่ยวทวนเข็มนาฬิกาผันพืชก็ไม่เข้า
อย่างนี้ครับอย่างนี้ครับ
ผันพืชผันพืชก็ไม่เข้า
ผีก็จะไม่ว่าคำว่าเกียร์ถอยหลังเมื่อไรที่เราไม่ผลักมันก็อยู่กับเดินที่เดิน
มันอยู่กับเถกับนี่
เอ
อ่า
มัน
อ
แต่ถ้าว่าเกียร์เดินหน้ามาก็พอเราปันนี้มันพาไปกันเลย
แต่เกี่ยวหน้านี่พวกแบบนี้ก็เข้ามือผม
เออนั่นเลย
ถอยหลังอย่างนี้
อันนี้ต่อยล่างต่อยออก
ถอยหลังครับ
เกี่ยวทรายเกี่ยวทราย
เราต้องใช้แรงกด
ครับอันนี้ต้องดัน
ถอยหลังนี่พอผ่อนเรื่อยเลยมันก็ยุดเอง
มุ่นรายว่าต้นย่างมุ่นราย
ครับ
อยู่ที่เราว่าพอเราไม่ผลักก็คือมันหยุด
มันก็ยึด มันพัดรูมือ
นั่นเลย
หมุนนี่แต่ว่าให้หลับซ้าย
คือคุณได้ว่าเข้าห้าต้นย่าง
พี่เดี๋ยวถ้าปนี้
มุ่นรายหรือว่าได้นี่
มันจะกินเนื้อไง
เอาพี่เราเลยเอาฮะอ่าหาสักหาสักเข้มเลย อ่า
อ่านั่นน่ะ
เออไม่พื้น
อ๋อเจ้าถอยหลังนะ
เออต่อยต่อยล่าง
ถอยหลัง
คือว่าถ้ามันไม่พลักเราก็ดันเข้าไปเลย
อ่า
คือว่าย้ายมันใน
อันนั้นเราไม่เปิดไฟแบบนี้
ถ้าว่าแต่มันคมกินนะ
อ่าเห็นไหมครับ
แจ้งมันเท่าไหร่
มันไม่เข้า
มามานี่เกี่ยวเท่าเกี่ยวได้ไม่ใช่
ออกมาเลยนั่น
รถนี้รถ
โอเค
คือเททำอยู่นะผมเก็บข้อมูลอยู่ทุรัสประมาณสิบเพลงนะ
อืม
มีน้องอยู่คนหนึ่งชายไอ้นี่สามทับสามสิบสอง
มาใหญ่เหมือนแจกห้องเลยเดี๋ยวกันแล้ว
มันจะทำมันต้องต้อง
โอ้พวกมาลงของ
อ๋อเรา
ต้องเอามาอีกหนึ่ง
จักร
ได้ดันไปคืน
ต้องเอามาอีกหนึ่ง
ไม่มีพื้นที่ให้น้ำยางไหล
นะ เอ
ไม่มีน้ำไม่มี
เลย
อ
ที่พักน้ำย่างมันจะ
ครับ
อ๋อ
นั่น
ผมเลยถึงบางอ้อโอ
เพราะว่าเราไอ้
้ นี่ไม่ทำไม่รู้
บาลอดไปชนกับเนื้อไม้
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ไม่มีน้ำย่างมันก็บามาแน่นอน
มาเนี่ยแต่แต่มาไปกว้างๆกันถึงเรามาเห็นของจริงปันนี้อันนี้เห็นเห็นมัน
ใช่ครับ ครับ
ซึ่งทีนี้ถ้ามี
ถ้าก็หวาก็หวานี่ไม่ได้เลย
มีโครงการของการย่างนะ
เออ
อ่า
ครับ
ถ้าเต่าเกคิดไอ้รุ่นน้องทำไม่ต้องเอาไปเลยโพลน้องแมว
เออ เออ
โพลน้องนึ่งส่วนแบ่งเลยจากนั้นนะ
ใช่ใช่ครับ
จะไม่เอาถ้าตั้งคนที่ทำเองก่อนเลยก็ทำขยายพ้น
ต้อง อันนั้น
นะต้องทำขยายพ้นเพราะว่าถ้าเจอเต้นไปเจอน้องเต้นกับน้องที่ดินนั่นที่คูดคุณพินนะ
ครับ ครับ
เขาได้อุปกรณ์ไปสิบรายมีที่สิบเจ็ดราย เขาเปรียบเทียบเหมือนกับแปลงทดลองแปลงนี้เลยว่าจะทำจะทำสามสี่เดือนนี้ถึงเดือนกันยาเนี่ย เขาเห็นเลยว่าคุ้มค่า
ครับ
ถ้วยก็ไม่กล้าซื้อวันแรกไม่เชื่อ
อ๋อ
ต้องยกขึ้นขึ้นเก็บสองคน
อ๋อ
เสียถุมทีหนึ่งหัวเช้าทีหนึ่ง
เออ
หล่อนถ้วยตอนนี้เสือถ้วยเม็ดเจ็ดรายได้เลือดซื้อเองทั้งปี
ครับ
แต่กาแกบอกว่าแกได้เหมือนเพื่อนหมดได้รับรู้ได้ไปได้นอนกลางวันได้เลยทีวีเหมือนเพื่อนหมดตอนนี้
ได้ได้ได้ตอนนี้กำลังอัพ
ต้นทุนต้นทุนตอนนึงเท่าไหร่นะ
ช่องคนนี้ ครับ
จุดจุดจุด
ต้นทุนตอนหนึ่งประมาณสี่สิบห้าบาทกับชุดนี้
ตัวนี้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 
อ่า
ผม
ไม่เก็ต
เจ็ด
เออประมาณนี้
กับนี่ถ้าใช้อันนี้ที่ตังได้กับนี้อันนี้อย่างเดียวนี้
อันนี้
รอบนี้
ลาซาด้า ห้าสิบอัน ประมาณสองร้อยกว่าบาทอันประมาณสี่ห้าบาท
อ๋อ
มันอยู่ที่ช่วงนะถ้ารวมขาส่งไม่เกินสองร้อยห้าสิบ
มันดี
ผมซื้อมาสองร้อยสี่บาทเพราะว่าผมขาส่งฟรี
ดีไหมอ่ะ
ฮะ
ดาตาดาดีอ่ะเมื่ออ๋อ
เหมือนกันเยี่ยวเดียวกันเลย เยี่ยวเดียวกันเลยเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าถ้าคิดขาส่งสามสิบแปดก็เป็นประมาณสองร้อยสี่สองร้อยห้า
จังแล้วกะตรงเราอย่าไปคิด
อ่า
ถึงเรื่องก็ต้องตรงเลย
อ่าอ่าแต่ว่าเราซื้อช่วงที่ว่ามันไม่คิดขาส่งมันจะสองร้อยสี่บาท เพราะว่าพอผ่านเดชผ่านพ้นมันก็
อืม
เสียอย่างนี้เสียแต่ว่าได้เท่าครับปีแต่ก็
ผมเลยนะคือ คืนเดียวรุดอะ
ไอ้ คืนเดียวรุด เอาแบบนี้นะ
เออ
ถ้าขายยี่นะผมผมขายยี่
ครับ ครับ
ก็คิดว่าเจาะสี่ครั้งได้โลว่าสองโลลดแน่นอน
เออครับ
ชุดหนึ่งลดแน่นอน
นั่นแหละ
นะ อ่าของผม ทำเดือนกรกฎามายุดเดือนกุมภาปีเร็วนะ
อืม
ได้
คืนนี้นี่ทิมคืนหนึ่งเว้นสองใช่ไหม
ถ้าถ้าถ้าปันนี้คิดถึง
ไม่
แต่ก็เปลี่ยนแล้ว
กลางวันนี่ครับทำช่วง
อ๋อ
บ่ายโมงถึงไม่เกินห้าโมงเย็นเนี่ยคือทำทำงานกลางวัน
อ่ะ
เราไม่ต้องไปทำ
วันหนึ่งเว้นสองวัน
แล้วตอนเช้าก็มาเก็บถ้าพอเก็บแล้วก็คือมันมีน้ำยางที่ย่อยเราก็ทำใส่จอนี้ไว้ทำขี้
กลางคืน แต่ถ้าเขาตั้งว่าห้ามไม่กลาง
นี่คือหลักการของมัน
ตั้งแต่เปลี่ยน
คืนก็ทำได้กลางคืน
รอบนี้ก็คือต้องเปลี่ยนใช่ไหม
อ่าคือว่าตัว
รอดเป็นทุกครั้ง
ตัวเนี้ยครับคือเราเหมือนกับไปเปลี่ยนวิธีการ
อ๋อ
การทำงานนั่น
ครับครับวิธีปฏิบัติ
คือกลางคืนทุกมันว่าเอาตามผมผมไม่แรกที่ว่าเราคิดยางเป็นนะ
เอาไปนอน อ่า
เรื่องของน้ำพ่นชาลางที่ว่า
สายยางผูกด้วยเลยสายยางผูกด้วยเลย
อ่าเรากรีดยางไปแล้วนะครับ
ทำไม่ครบ
ส่วนหนึ่งก็สามารถที่จะป้องกันได้ถ้าว่าฝนไม่ได้ตกอย่างหนักนะก็คือเหมือนว่าตก ปริมาณที่ไม่มากนะครับป้องกัน ในเรื่องของน้ำที่ลงตรงนี้นะครับแต่ว่าเรื่องของคุณภาพเนี่ย ไอ้ผมของผมเนี่ยจะอยู่ที่ข้างด้านหน้าหลุมแจงเนี่ยช่วงที่ลมแรงนะครับ เปื่อยพังมันก็ไปตามอายุไขของมันนะครับแต่ว่ายางรัดนี้ก็ส่วนหนึ่งมันมันจะไม่ปล่อยสู้ยาง